ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดอีก 1 วันนะครับ วันที่ 2 ในปฏิทิน ของราชการที่ใกล้จะถึงปีใหม่แล้วอีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับพรุ่งนี้ก็เป็นวันสิ้นปีแล้วนะครับ ผมขอบคุณ FC ทุกท่านที่ชอบบูชา พระเครื่องและเหรียญสำคัญ และก็วัตถุมงคลทุกรายการของช่องเรานะครับ ในช่วงปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับ อีกไม่กี่วันผมขอ FC ของผมจงมีความสุขร่ำรวยเงินทองโชคดีนะครับ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ตามสิ่งที่ปรารถนาทุกอย่าง FC ดูตามผมนะครับ ดูตามแสงเงาของไฟที่ผมส่องนะครับ พระเครื่องสำคัญรายการนี้ผมเคยรีวิวอยู่เป็นประจำแล้วก็กับผมก็มีหลายรายการพอสมควรนะครับ ซึ่งเป็นที่นิยมมาตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชจัดสร้าง อันนี้ก็จัดสร้างที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ นั่นคือองค์ท้าวจตุคามรามเทพนะครับ รุ่นโคตรเศรษฐีปี 49 นะครับ ซึ่งนี้ มวลสารใช้ ผงผสมว่านกากยายักษ์นะครับ ซึ่งเป็นมวลสารที่สุดขลังจริงๆนะครับ ด้านหน้าประทับองค์ ท่านท้าวจตุคามรามเทพนะครับ แล้วก็ประทับนั่งบนงูจงอางนะครับ หรือว่าองค์นาคานะครับ ตามที่ FC เห็นแล้วอยู่บนก้อนเมฆนะครับ ด้านหลังเป็นงูจงอางนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ จะเป็นคล้ายๆ องค์พญานาคหรือองค์นาคานะครับ ตามที่ FC มวลสารสีดำนะครับ คล้ำออกสีเทาแต่ว่าเข้มขลังมากนะครับ ดู พิมพ์ทรงที่จะสร้างนี่เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ผมพลิกไปให้ชมด้านหลังนั้นเป็นพระบรมธาตุเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ แล้วก็มีคล้ายๆพระจันทร์ด้านบนแล้วมีก้อนเมฆนะครับ ตรงด้านข้างเป็นกลีบบัวนะครับกลีบบัวรองรับองค์พระธาตุอยู่นะครับ แล้วก็มีคล้ายๆจุดหรือรูปประคำที่วงรอบพระธาตุอยู่นะครับ ด้านในสุดเข้มขลังและก็นิยมมากๆนะครับ พระสำคัญรายการนี้มีผู้ถามผมมาจำนวนมาก และมี FC ผู้เช่าบูชานะครับ หลายท่านแต่ว่าบางท่านผมไม่ได้ขอบคุณใน ช่องต้องขออภัย FC หลายท่านนะครับ แต่ว่าทุกท่านผมเชื่อว่าถ้าเช่าบูชาพระเครื่องเหรียญสำคัญและวัตถุมงคลทุกรายการในช่องเราไปแล้ว ผมเชื่อว่าทุกท่านจะโชคดีมีวาสนานะครับ ได้รับสิ่งที่ปรารถนาทุกอย่าง ตอนนี้งานพระเครื่องเริ่มขยับตัวมากขึ้นนะครับ ผมดีใจที่น้องๆรุ่นใหม่มา สนใจแล้วก็ให้ความสำคัญกับงานพระเครื่องมากขึ้น และช่วยกันขยายศรัทธามากขึ้นนะครับ ดูชัดๆนะครับ ผมขออนุญาตซูมชัดๆนะครับ ต่อไปนี้ผมจะรีวิว พระเครื่องให้ FC ชมแบบละเอียดยิบเลยนะครับ แม้ว่าผมจะไม่อธิบายข้อมูลเชิงลึก แต่ผมจะให้ดูองค์ช้าๆนะครับ นี้เป็นเทควิดีโอยาวนะครับ ด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านข้างไม่มีฟันเฟืองนะครับ ไม่มีฟันเฟืองอยู่แล้วเพราะว่าเป็นเนื้อผงผสมว่านกากยายักษ์นะครับ อันนี้คือมวลสารสุดนิยมนะครับ และด้วยบารมีแห่งองค์พระบรมธาตุเจดีย์นครศรีธรรมราชนี้นะครับ ซึ่งส่วนยอดของท่าน ทำด้วยทองคำนะครับ ซึ่งกรมศิลปากรได้ปรับปรุงเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วผ่านมานี่นะครับ ก็ถือว่า เป็นที่ศรัทธาสักการะบูชาของพี่น้องชาวนครศรีธรรมราช และก็ภาคใต้และทั่วประเทศไทยของเรานะครับ เป็นอีกองค์พระธาตุสำคัญนะครับ สุดเข้มขลังครับ ขอบคุณ FC มากๆนะครับ